สวัสดีครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับท่านสมาชิกชมรมคนชอบการ์ตูนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ คลิปนี้เราจะมาคุยถึงประเด็นเกี่ยวกับอนิเมะ SAKAMOTO DAYS กันนะฮะ ก็คือเรียกได้ว่า SAKAMOTO DAYS เนี่ยเป็นเสาหลักโชเนนจัมป์ในยุคนี้เลยก็ว่าได้นะครับ แน่นอนละด้วยเนื้อเรื่องที่มันชวนน่าติดตาม ฉากต่อสู้ที่มันดุเดือดเลือดพล่าน รวมไปถึงการสื่ออารมณ์ที่ให้ความรู้สึกว่านี่แหละ ถึงสมกับที่เป็นการ์ตูนนักฆ่าจริง ๆ มันก็เลยทำให้มังงะ SAKAMOTO DAYS เนี่ยเป็นมังงะอีกหนึ่งเรื่องที่มีแฟนคลับหนาแน่นกันเลยทีเดียวล่ะครับ แน่นอนว่าที่ผมตัดสินใจออกมาทำคลิปนี้ ผมเองก็เป็นหนึ่งในแฟนคลับเรื่อง SAKAMOTO DAYS เนี่ยแหละครับ คอยตามดูตามอ่านทุกสัปดาห์เลย จนกระทั่งเมื่อปีที่ผ่านมา มันก็ได้มีข่าวดีสำหรับแฟนๆ SAKAMOTO DAYS กันใช่ไหมล่ะฮะ นั่นก็คือการประกาศทำอนิเมะในที่สุด ซึ่งเป็นเรื่องที่ถ้าว่ากันตามตรงก็รอมานานสักพักจนแปลกใจอยู่เหมือนกันนะ คือเราก็เข้าใจแหละว่ามันก็ต้องมีการประสานงานอะไรต่างๆ โอเคสำหรับตอนนั้นเนี่ย แน่นอนว่าทุกคนที่รู้จักเรื่องนี้แล้วก็เป็นแฟนคลับเรื่อง SAKAMOTO DAYS ต้องดีใจมากๆอยู่แล้ว เพราะว่าเราก็เรียกได้เต็มปากเลยว่า SAKAMOTO DAYS เป็นเสาหลักโชเนนจัมป์ในยุคนี้เลยก็ว่าได้ ซึ่งสตูดิโอที่รับ SAKAMOTO DAYS ไปทำอนิเมะก็คือสตูดิโอ TMS Entertainment ปัจจุบันฉายใน Netflix จบ part 1แล้วนะครับจำนวน 11 ตอน ก็คือจะว่ายังไงดีล่ะ ผมขอพูดตรงๆเลย ผมได้กลิ่นทะแม่งทะแม่งมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วล่ะครับ ลายเส้นการขยับการเคลื่อนไหว แน่นอนผมขอพูดถึงตรงนี้ก่อนเลย คือผมก็เห็นตั้งแต่ opening แล้วแหละ ว่าเอ้ยทำไมมันดูแปลกๆวะ ผมมีความรู้สึกว่ามันดูราบเรียบ มันดูจืดจืดธรรมดาแบบธรรมดาธรรมดา ว่ากันตามตรงงานภาพมันดูแปลกไม่สมกับที่เป็นอนิเมะบูแอคชั่นอะไรประมาณนี้อะครับ คือลายเส้นและการขยับอย่างนี้เนี่ย เราจะเห็นได้ตามอนิเมะ comedy ทั่วไปเลย ถ้างานภาพแบบนี้ผมไปเจอในอนิเมะไม่ตึงเครียด slow life ธรรมดาธรรมดาชิลๆผมแบบโอเคเลย happy อย่างเรื่องพ่อบ้านใจกล้าเอ้ยไม่ใช่ อย่างเรื่องพ่อบ้านสุดเก๋าเนี่ยหรืออย่างเรื่องโคทาโร่อยู่คนเดียว ถ้าเรามาเจองานภาพแบบนี้ในอนิเมะธีมนี้แล้ว ผมเชื่อเลยว่าพวกเราจะไม่รู้สึกว่ามันแปลกเลย ถึงแม้ว่าเรื่องแรกเขาจะตั้งใจให้มันเป็นแบบนั้นก็เถอะ ส่วนเรื่องที่2นี่ก็แอบ dark อยู่เหมือนกัน เอานี่สรุปผมยกตัวอย่างมาถูกเรื่องหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ยหรือเขาคิดว่าเรื่อง SAKAMOTO DAYS เป็นแนวแบบ slow life ธรรมดาธรรมดาชิวๆหรือเปล่าวะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ให้คุณซากาโมโตะได้โชว์ของได้โชว์ความเก่งกาจจนถึงกระทั่งทำตัวชิวๆให้พวกเราดูเลยอะไรแบบนี้ นี่เป็นไงผมพยายามแก้ตัวให้ทีมงานอนิเมะแล้ว แต่ช่วงหลังๆ SAKAMOTO DAYS ก็ไปทางจริงจังแล้วก็เนื้อเรื่องเข้มข้นขึ้นมาทุกทีแล้วนะฮะ ผมก็เลยแอบเป็นห่วงตรงจุดๆนี้ ไม่ใช่ว่างานภาพแบบนี้มันไม่ดีนะครับ แต่ผมมีความรู้สึกว่างานภาพแบบนี้มันนำเสนอหรือถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่อง SAKAMOTO DAYS ออกมาได้ไม่ดีเท่าที่ควร คือว่าง่ายๆอะครับ ลายเส้นและการขยับการเคลื่อนไหวอะไรแบบนี้เนี่ย มันเหมาะสำหรับการ์ตูนที่ไม่ได้มีฉากบู๊ฉากแอคชั่นที่มันเคลื่อนไหวจัดๆหนักๆอย่าง SAKAMOTO DAYS เนี่ย บางทีผมดูอนิเมะไปเนี่ย ผมสังเกตเห็นถึงการขยับของตัวละคร พอยิ่งเป็นฉากต่อสู้ผมจะเห็นได้ชัดเลยว่า การขยับการเคลื่อนไหวอะไรต่างๆ มันดูแปลกๆ มันดูแข็งทื่อ ให้ความรู้สึกว่าเหมือนเอาผ้าแปะลงไปอะครับ การ์ตูนเรื่อง SAKAMOTO DAYS เป็นการ์ตูนนักฆ่าที่โอ้โหจะเรียกว่ายังไงดี พักหลังๆมานี้ใครที่ตามอ่านจะสังเกตได้เลยว่าเรื่อง SAKAMOTO DAYS เนี่ย คือมันไม่ใช่วันธรรมดาของคุณซากาโมโตะแล้วอะ คือมันสู้บู๊ระห่ำดุเดือดเลือดพล่านมากๆ แบบเข้าสู่ช่วงพีคสุดๆแล้วอะ ก็อย่างที่เพื่อนๆทราบกันนะครับว่ามังงะเรื่อง SAKAMOTO DAYS เขามีซีนบู๊ซีนแอคชั่นที่เป็นจุดเด่นจุดขายของเขาอยู่แล้ว ตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยก็ว่าได้นะฮะ คือตอนอ่านมันจะอารมณ์แบบเฮ้ยมันเจ๋งจังวะเฮ้ยมันทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ จนฉากหลายฉากมันตาตึงแล้วมันก็ impact มากๆ พอผมอ่านเรื่อง SAKAMOTO DAYS ผมเข้าใจเลยว่าความ create ความสร้างสรรค์ที่แท้จริงในการต่อสู้เนี่ยมันเป็นยังไง และเราก็อดที่จะคิดไม่ได้ว่า ถ้าฉากนี้ถูกนำมาทำเป็นอนิเมะเนี่ย มันคงจะมันคงจะดุเดือดมากเลย แต่นั่นแหละครับ <laughs> แต่นั่นแหละครับ พอถูกนำมาทำเป็นอนิเมะเนี่ย มันแบบจากที่เราคาดหวัง จากที่เราคิดว่ามันควรจะเป็นอะไรที่มันควรจะเป็นอะไรที่ดุเดือดมากๆ แต่ทำไมพอมาเป็นฉบับอนิเมะ มันดูธรรมดา มันดูก็อนิเมะแอคชั่นทั่วๆไปอ่ะซึ่งพอเป็นเรื่อง SAKAMOTO DAYS เนี่ยแน่นอนเนาะว่าวัตถุดิบในการทำไม่ว่าจะเป็นซีนต่อสู้พล็อตเรื่องเนื้อเรื่อง หรือไม่ว่าจะเป็นองค์ประกอบอื่นอะไรต่างๆก็ตามนะครับ คือมันดีมาก มันดีแบบคือสำหรับผมนะ มันดีซะแบบถ้าเอาไปทำก็นึกภาพไม่ออกเลยว่าเขาจะทำออกมาไม่สนุกได้ยังไงอ่ะ เฮ้ยแต่พอมาเป็นฉบับอนิเมะมันก็ได้กลิ่นไปทางนั้นจริงๆอ่ะอันนี้ก็ต้องยอมรับเลย มันได้กลิ่นไปทางนั้นจริงๆ หลายฉากเลยที่พอมาเป็นฉบับอนิเมะเนี่ยมันไม่ได้แย่นะ มันไม่ได้แย่ แค่มันต่ำกว่ามาตรฐานที่ควรจะเป็นเฉยๆ นี่แหละครับคือความรู้สึกที่ผมมีต่อลายเส้นการขยับการเคลื่อนไหวอะไรต่างๆ ตัดมาที่ประเด็นอื่นกันเลยครับ นั่นก็คือการตัดฉากการย้ายฉากครับ ผมเชื่อว่า ทุกคนที่เคยอ่าน SAKAMOTO DAYS มาแล้ว มันจะต้องมีเอ๊ะๆกันบ้างแหละใช่ไหม มันจะต้องมีเอ๊ะๆกันบ้างเฮ้ย ฉากนี้มันหายไปไหนวะ ฉากแบบฉากสำคัญต่างๆอะอย่างน้องตำรวจใช่ไหม ฉบับอนิเมะก็คือหายไปเลย ฉากนี้มันไม่ใช่ไม่สำคัญนะมันอาจจะไม่สำคัญเท่าฉากอื่นก็ตามอะแต่ว่า ถ้าเราได้เห็นมุมมองความคิดของตัวละครธรรมดาธรรมดาบ้างเนี่ย มันจะทำให้อนิเมะเรื่องนี้เนี่ยมีหลายมิติด้วยแหละครับ ผมก็เลยแอบเสียดายมันอยู่เหมือนกันที่เขาตัดฉากเหล่านี้ออกไป แต่ส่วนหนึ่งก็เข้าใจเพราะว่า เขาก็คงคิดว่าฉากอื่นเนี่ยมันสำคัญกว่าฉากนี้ ก็เลยเก็บงบไว้ไปทำฉากนั้นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ แต่ก็แอบเสียดายอยู่ดีนะฮะรู้สึกว่า มันไม่สมบูรณ์นะเนาะ เราเป็นแฟนคนหนึ่งด้วยแหละที่เราก็อ่านติดตามมาโดยตลอด พอฉากที่เราคิดว่ามันมีความสำคัญต่อเนื้อเรื่องมันโดนตัดออกไป มันก็อดที่จะเสียดายไม่ได้จริงๆแน่นอนครับปัจจัยหลักๆที่ทำให้เกิดความรู้สึกนี้ขึ้นมา มันก็คือความคาดหวังนั่นเอง ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง แต่เมื่อเป็นการ์ตูนที่เราชอบเราก็อดที่จะคาดหวังไม่ได้ ก็คือถ้าเราไม่คาดหวังเราก็คงจะไม่ผิดหวังและเราก็จะไม่เจ็บหนักแบบนี้นั่นเอง ผมก็เข้าใจหลายคนนะที่ออกมาแสดงความคิดเห็นมาบอกมุมมองว่าตัวเองเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับอนิเมะ SAKAMOTO DAYS ความจริงก็อย่างที่เราเห็นเลย มันเอ็นเอียงไปทางผิดหวังซะส่วนใหญ่ อย่างการประกาศยอดขายรวมเล่ม SAKAMOTO DAYS เล่มที่1ถึงเล่มที่21เนี่ย มันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าอนิเมะแทบไม่มีส่วนในการช่วยให้ยอดขายรวมเล่มขยับขึ้นมาเลย จุดหนึ่งที่เราต้องยอมรับเลยก็คืออนิเมะเนี่ยมันมีอิทธิพลมากเลยในยุคนี้ ด้วยความที่เข้าถึงง่ายมากกว่าอนิเมะมันเป็นตัวขับเคลื่อนยอดขายรวมเล่มเลยล่ะครับ แต่หลังจากที่ SAKAMOTO DAYS ประกาศยอดขายรวมเล่มจำนวน9ล้านเล่มออกมา ต้องเรียกได้ว่าอนิเมะทำเอาแป๊กไปเลย ก็อย่างที่ผมบอกแหละครับปัจจัยมันก็เกิดมาจากความคาดหวังของเรา บางทีคนที่ไม่เคยอ่านฉบับมังงะมาแล้วพอมาดูอนิเมะเลยเนี่ย เขาอาจจะเฉยๆหรืออาจจะชอบไปเลยก็ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ผิดหวังนะครับแล้วก็เสียดายแค่ว่าฉบับอนิเมะมันควรจะดีกว่านี้ดั่งสมกับที่เป็นเสาหลักโชเนนจัมป์ แต่ผมก็ได้ข่าวแว่วๆมาตามสายลมว่าสตูดิโอ TMS Entertainment ที่รับ SAKAMOTO DAYS ไปทำอนิเมะเนี่ย เขาโดนเร่งงานด้วยแหละครับ มันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้แล้วก็ยังงบน้อยอีกต่างหาก ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเราก็น่าเห็นใจอยู่เหมือนกัน แต่ไม่ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังมันจะเป็นยังไงแต่ความเป็นจริงก็คือ SAKAMOTO DAYS ฉบับอนิเมะ ทำออกมาได้ธรรมดาและต่ำกว่ามาตรฐานที่ควรจะเป็นครับ แต่ก็ต้องอธิบายเพื่อนๆไว้ก่อนเลยนะครับว่าที่ผมทำคลิปนี้ออกมาเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะด่าสตูดิโอว่าเฮ้ยแกมาทำการ์ตูนที่ฉันรักแปดเปื้อนเฮ้ยแกมันไร้ใจมันไร้หัวใจแกมันไม่ใช่คนไม่ใช่มนุษย์ว่ะคือมันไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ คือที่ผมทำคลิปนี้ออกมาเนี่ยแน่นอนว่า ในฐานะที่ผมเองก็เป็นผู้บริโภคตัวน้อยๆคนหนึ่งที่อยากจะ วิจารณ์สำหรับการ์ตูนที่เรารักว่าเฮ้ยเรามีมุมมองยังไงเกี่ยวกับอนิเมะการ์ตูนที่เราชอบเรื่องนี้นะประมาณนี้ ไม่ได้มีเจตนาที่จะด่าจะต่อว่าสาปแช่งอะไรอย่างนั้น มันเป็นการกระทำที่ไม่ดีแล้วก็ไม่สมควร ทำเป็นอย่างยิ่งเลยล่ะครับ ทว่านะฮะ มันมีสิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นตัวอย่างมานักต่อนักแล้วก็คือ ไม่ว่าฉบับอนิเมะจะทำออกมาได้ไม่ดีมากสักแค่ไหนหรือมันจะแป๊กไปเลยก็ตามทีแต่มีสิ่งหนึ่งที่ตัวอนิเมะไม่สามารถทำได้เลยก็คือไม่สามารถลดคุณค่าของตัวมังงะลงได้เลยแม้แต่นิดเดียวครับ แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากฝากเอาไว้อีกก็คือเราไม่ควรไปซ้ำเติมสตูดิโอครับ ไม่ควรไปด่าทอหรือต่อว่าสาปแช่งอะไรอย่างนั้นมันเป็นการกระทำที่ไม่สมควรทำมากๆเลยล่ะฮะ ทางที่ดีก็คือ เราก็แค่บ่นก็แค่ระบายออกมาเหมือนที่ผมกำลังทำอยู่นี่แหละครับ แต่ทางที่ดีที่สุดเลยเนี่ยก็คือเราก็ควรนิ่งเงียบเอาไว้นะฮะแล้วก็มาให้กำลังใจกันดีกว่า ดีไม่ดีอนิเมะ SAKAMOTO DAYS ในข้างหน้าอาจจะดีขึ้นก็ได้นะฮะ อนาคตอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ และนี่ก็คือหัวข้อสั้นๆที่ผมหยิบมาพูดคุยกับเพื่อนๆเกี่ยวกับประเด็นอนิเมะ SAKAMOTO DAYS ครับ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นหรือความรู้สึกเกี่ยวกับอนิเมะ SAKAMOTO DAYS ยังไง ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หากว่าคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอกราบขออภัยและชี้แนะผมด้วยนะครับ แล้วก็ต้องกราบขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงตอนนี้ เพราะการ์ตูนมันเป็นมากกว่าการ์ตูน ผม Fable IX สำหรับในคลิปหน้าเราจะมาพูดถึงการ์ตูนเรื่องอะไร ก็รอติดตามกันได้เลยนะครับ สำหรับในวันนี้ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ